สวัสดีครับ FC สาวหน่อย FC หลาวหญิง ก็สิมาเว้าเรื่องเล่าวเกิดขึ้นเมื่อคืนนะครับพี่น้อง เป็นจังไดครับพี่น้อง อยู่บ้าน น้องไม้งามครับเมื่อคืนนี่โอ้ยพี่น้องได้เห็นแล้ว ภูมิใจครับพี่น้อง ภูมิใจกับอีหละอุ๋งอิ๋งภูมิใจกับFC ที่มาเบิ่งอีหละ สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง สนามแตกครับพี่น้อง สนามแตกอีหลีครับพี่น้องเนี่ยนี่แหละครับพี่น้องขนาดว่าแถวบุรีรัมย์เนี่ยอีหล่าเฮาเนี่ยมาเล่นดูนะครับพี่น้องช่วงนี้บุรีรัมย์มาเล่นดูคักครับพี่น้องแต่คนก็บ่ผิดหวังครับพี่น้องคนมาหลายคักพี่น้องเนาะบ่น่าเชื่อว่าไอ้หม่องนี้ก็คือสิบ่ใครได้ก็คือใน ตำบลนี้นะครับพี่น้องตำบลไอ้น้องไม้งามนี่ก็สิบ่ได้ เข้ามาที่ใดก็ เข้ามาเล่นเท่าใดครับพี่น้องแต่อาจสิไปเล่นอยู่ข้างๆนะครับพี่น้องแต่คนก็หลายคักครับพี่น้องภูมิใจแห้งครับพี่น้องภูมิใจฮักกับอีหละอุ๋งอิ๋งเฮานะครับพี่น้องเบิ่งดีครับพี่น้องเบิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับพี่น้อง มันเกินอีหลีครับพี่น้องคือบ่คิดว่าคนสิหลายคักขนาดนี้ครับพี่น้องเนาะเบิ่ง โอ้ยเบิ่งจังใดก็บ่เบื่อครับพี่น้องคนหลายแบบนี้ผมแบบภูมิใจแห้งหลายภูมิใจกับอีหล่าเฮาที่ได้ไปเล่นแล้วแบบคนมาเบิ่งหลายแบบนี้แบบภูมิใจ แม้แต่คนที่เฒ่าๆแก่ๆแบบอายุหลายเด็กน้อยจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ คือมาเบิ่งอีหล่ามาอยากมาฮู้จักอีหล่าอยากมาเห็นอีหล่าจังซี่เนาะพี่น้องเนาะจนสนามแตกครับพี่น้องเอ้ยลานแตกสำหรับเมื่อคืนนี่ลานแตกอีหลีครับพี่น้องลานแตกจนแบบว่าบ่น่าเชื่อว่ามัน สิขนาดนี้เนาะครับพี่น้องเนาะนี่ล่ะ คือที่เว้ามาเมื่อวานเนี่ยกับ งานเนี่ยกับเมื่อคืนกับงานเมื่อคืนเนี่ยครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็สมศักดิ์ศรีอีหลีครับพี่น้องที่มาได้มาเล่นตรงนี้ที่ได้อีหล่าได้มาเล่นแล้วก็มาหา FC อยู่แถวนี้นะครับพี่น้องบ่ผิดหวังเลยครับพี่น้อง FC แถวบ้าน น้องไม้งามนี่มัน แต่ละตำบลเนี่ยนะครับคือสิยกมาทั้งตำบลมั้งผมว่าเนี่ย <laughs> หรือทางอำเภอครับพี่น้องคือมัน โอ้เบิ่งยังไดมันก็เกินครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็โอ้โห ดีใจภูมิใจเนาะพี่น้องเนาะผมก็บ่ได้จักสิเว้าจังใดครับพี่น้องได้เว้าแต่ว่าภูมิใจหลายภูมิใจและทั้งดีใจและภูมิใจนะครับพี่น้องนี่แหละ แล้วก็มาไล่หล่าครับพี่น้องเบิ่งมาไล่หล่าเนี่ย ที่ว่า ขนาดว่ารอบแรกที่ขึ้นไป ไอ้รอบแรกที่ขึ้นมาเมื่อ ตอนเย็นเมื่อวานนะครับพี่น้องเนาะโอ้โห ได้ตั้งหลายพันเลยครับพี่น้องบ่แม่นน้อยๆเด้ครับพี่น้องมีแต่คนอยากให้ครับพี่น้องนี่แหละเกิดหยังขึ้นคือมีแต่คนอยากให้ครับพี่น้องที่เคยเว้ามาเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้ซุมื้ออีหลีครับพี่น้องเป็นแบบนี้ซุมื้อกับอีหละอุ๋งอิ๋งเฮานี่ได้ซุมื้อ5-6,000คือแต่ละรอบเนี่ยครับบ่แม่นน้อยๆนะครับพี่น้องนะรอบแรกนะบอก 6,000 กว่าบาท 7,000 กว่าบาทสินี่บ่แม่นธรรมดาเด้ครับพี่น้องบ้านนอกเด้เนี่ยบ้านนี้บุรีรัมย์นะครับบ่แม่นกรุงเทพเด้ครับแต่ได้ตลอดครับพี่น้องนี่แหละคือแบบคนฮักอีหลี คนแบบศรัทธาอีหลีฮักอีหลีฮักอีหล่าอีหลี อยากมาเบิ่งอีหล่าอีหลี แล้วก็ไห้อีหล่าอีหลีครับพี่น้องไห้ด้วยความเต็มใจนะเบิ่งแต่เมื่อวานนี่เห็นแม่หน่อยไปธนาคารนะครับไปเบิกเงินหยังครับเบิกเงินที่คนต่างประเทศส่งมาให้ครับพี่น้องเบิ่งนี่ครับพี่น้องขนาดต่างประเทศที่คนอยู่ต่างประเทศก็ส่งมาให้อีหล่าเนี่ยแปลกบ่ครับพี่น้องก็บ่เคยเห็นคือว่าล่ะครับพี่น้องที่ว่า คนที่ส่งเงินมาให้อีหล่าตลอดบ่ได้ขาดสายเลยครับพี่น้องแม้แต่มาลัยก็ยังว่าเต็มข้อซุมือจังซี่นะพี่น้องเนาะคือนี่ล่ะงงล่ะครับพี่น้องงงอีหลีล่ะคืองงอีหลีผมก็บ่เคยเห็นครับพี่น้อง บ่เคยเห็นว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้กับนักร้องคนใดเด็กๆน้อยคนนึงเนาะพี่น้องตอนนี้ก็อายุ18คือดังมาอายุ16จังซี่บ่น่าเชื่อตอนนี้อายุ18แต่ อีหล่าน่ะสามารถตั้งหลักตั้งฐานได้อย่างดีมีบ้านมีรถนี่มี ที่อยู่จังซี่เนาะพี่น้องเนาะเป็นแบบเป็นนักร้องดังในระดับประเทศจังซี่อายุ18ครับพี่น้องได้ตั้งโตได้แล้วคนเฮานี่น้อยเด้ครับพี่น้องอายุ18นี่สิได้แบบนี้มีน้อยนะครับพี่น้องน้อยคักแล้วก็สิได้มาไล่สู่มือแบบนี้นะครับพี่น้องเนาะเห็นแล้วก็โอ้ มีแต่ความว่าภูมิใจกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งที่เฮาได้ติดตามที่เฮาได้มาเบิ่งอีหล่าตลอดจังซี่เนาะพี่น้องเนาะเนี่ย ก็สังเกต อยู่ไสก็ตามครับพี่น้องมาไล่สังเกตมาไล่นี่แหละครับพี่น้องคือแบบมันคือคักแท้ครับพี่น้อง คนเอามาให้น่ะคือคักแท้ คือแบบ นักร้องคนอื่นดาราคนอื่นก็บ่แม่นขนาดนี้นะครับพี่น้องบ่แม่นขนาดนี้เด้ที่เป็นเบิ่งมานี่เบิ่งมาตลอดนี่ที่ว่าตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่2ปีที่ติดตามอีหล่าเห็นมีคนแบบอีหล่าบ่มีครับพี่น้องบ่มี บ่เห็นครับพี่น้องอีหล่าคนแรกในชีวิตที่ผมเห็นแบบนี้เห็นติดตามนี่ถ้าเบิ่งเป็นหยังพี่น้อง คายอ้อคือแม่น้อยว่านั่นล่ะพี่น้องพี่น้องได้โพสต์ลงเลยว่าไอ้กันเนี่ยคายอ้อถ้าเบิ่งเป็นหยังพี่น้อง พันล้านสิอยู่บ่ผมว่าเนี่ยพันล้านสิอยู่บ่ครับพี่น้องคนเนี่ยอาจสิอยากเบิ่งแล้วแบบอยากเบิ่งแล้วเบิ่งอีกนั่นล่ะครับพี่น้องอยากเบิ่งหลายๆรอบจังซี่น่ะนี่แหละก็คือความหยังก็ความฮักอีหล่าอุ๋งอิ๋งอ่ะเบิ่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งอ่ะสิเบิ่งประมาณนั้นน่ะครับพี่น้องแล้วก็อีหล่าอุ๋งอิ๋งสิเป็นจังไดเนี่ยเฮาก็ต้องติดตามไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะวันที่7 10 17กรกฎาคมครับพี่น้องทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศครับพี่น้องเนาะคายอ้อก็เฮาก็ต้องถ้าไปติดตามเบิ่งถ้าไปสนับสนุนอีหล่าเฮาเนาะสนับสนุนวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เฮาได้ติดตามที่เฮาได้ครั้งหนึ่งเฮาได้ติดตามวงหมอลำได้ติดตามนักร้องคนหนึงเนาะพี่น้องเนาะคืออีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาเนี่ยแหละครับพี่น้องหรือก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เฮาได้ติดตามมานี่แหละครับพี่น้องเพราะหยังครับพ่อน้องเพราะความฮักอีหล่า ฮักอีหล่าอยากเบิ่งอีหล่าอยากเห็นอีหล่า หน้าตาแบบอยากใกล้ชิดเนี่ยครับพี่น้องก็เลยได้ติดตามมา ก็เว้าง่ายๆก็เคยเว้ามาหลายเทื่อแล้วครับพี่น้องว่าบ่เคยติดตามหมอลำบ่เคยมาติดตามนักร้องคนใดมาก่อนในชีวิตก็มีอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่แหละครับพี่น้องคนแรกในชีวิตที่ผมได้ติดตามที่ผมได้เห็นซุมื้อนะครับพี่น้องได้เห็นซุมื้อนี่แหละครับพี่น้องส่วนมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่24นะครับเป็นบ้านนานะครับพี่น้องอย่างมื้อนี้ก็จังหวัดอำเภอ สุวรรณภูมินะครับพี่น้องร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องเนาะร้อยเอ็ดแล้วก็วันที่25ก็ ชัยภูมิครับพี่น้องวันที่25ในชัยภูมิไว้ โรงเรียนไตรมิตรวิทยานะครับพี่น้องน่าจะเป็นไตรมิตรวิทยานะครับพี่น้อง ชัยภูมิวันที่25 26ก็คือสิเข้าโคราชเข้าโคราชเสร็จแล้วก็วันที่27ก็น่าสิปราจีนนะพี่น้องเนาะ28ก็อยู่ สถานีรถไฟบางซื่อครับพี่น้อง28แล้วก็29ก็สิกลับไปปราจีนอีกนะครับพี่น้อง30ก็คือสิ เขาบอกอบต.แพรกษาหรือจังใดนะครับพี่น้องเห็นเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องจังใดเฮาก็รอถาติดตามถาเบิ่งถาแย่งถาสนับสนุนอีหล่านำกันนะครับพี่น้องความฮักความแพงของเฮาจังใดก็ตามครับพี่น้องอย่าลืมครับพี่น้องอย่าลืมมาฮักแพง แท็กซี่หลงทางนำครับพี่น้องมาฮักแพงแท็กซี่หลงทางนำแท็กซี่หลงทาง Channel ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดเบิ่งโฆษณาในเด้อครับพี่น้องเด้อจังใดก็ซอยติดตามแน่ให้โด่งดังให้ได้มีชื่อเสียงให้มี ใน โซเชียลก็ครั้งแรกในชีวิตที่ภูมิใจครับพี่น้องที่ได้มีคนมาติดตามเกือบหมื่นแล้วครับพี่น้องจังใดก็ ภายในเดือนนี้ก็ขอให้คนมาติดตามเป็นหมื่นเด้อครับพี่น้องเด้อมาซอยสนับสนุนแน่ครับพี่น้องสิได้ติดตามเรื่องเล่าของอีหลาเว้าเรื่องเล่าของอีหลาเนี่ยครับพี่น้องอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮานี่ล่ะที่เฮาได้สนับสนุนที่เฮาได้ติดตามนี่ล่ะจังใดก็ขอบคุณครับ FC สาวน้อย FC อีหลาอุ๋งอิ๋งที่มาติดตามมาแย่งมาเบิ่งก็ขอบคุณครับ